อ่าก็คือขี้ฝุ่นหลายขี้ฝุ่น อั่น เข้าไปในบ้านจั่งซี้ก็ฝุ่นไงกุ้มอยู่
ครับ
ผ้าห่มผ้ารองเราสิเอามานอนจั่งซี้ก็มีแต่ขี้ฝุ่น
ครับ
จับขึ้นมามีแต่ขี้ฝุ่น
ครับ
บัดนี้หายใจก็บ่ได้
เป็นแบบนี้มาโดนยังครับ
เอ้าเป็นเป็นมาโดนแล้วเดะอดเอาว่าโรคมันสิมาหาก่อนติล่ะบัดนี้
ครับ
มันคอแหบคอแห้งเข้าแพ้ฝุ่น
แล้วมีคนในบ้านบ่ครับที่ว่าเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นละอองนี่ครับ
คนในบ้านนี่ก็เริ่มละเริ่มเริ่มสิเป็นละ
โอ้ ได้ย้าย
อือยายยายเฒ่าได้เอาออกไปแล้วยายเฒ่าเอาไปแล้วเพราะว่ามันเลาทนบ่ไหว
พากันย้ายไปอยู่หม้องอื่น อ๋อครับ แล้วกลางคืนเป็นจั่งใดครับ
กลางคืนก็ ว้าย เสียงดังว่าแม่นบ่เคยได้ยินแหล้ว ลุกนั่งตี ตีสองก็นั่งตีสี่ก็นั่งแล้ว
มันมันเสียงดังคือนอนบ่ได้แม่นบ่
เสียงดังมันนอนบ่ได้เลย
ครับครับอันเรามีมีเขาเอาน้ำมารดให้บ่ครับ
หดโดนโดนจั่งหดเที่ยหนึ่ง
อืมครับ
เออ หดยามมื้อเช้าหดมื้อละเทื่อเท่านั้นล่ะ
ครับครับครับ
ช่วงกลางคืนครับเพราะว่ามันเสียงดัง
ครับ
เสียงดังแล้วก็ฝุ่นหลาย เพราะว่าน้ำก็บ่ได้มาหดจักเที่ยช่วงกลางคืนนะครับ
เพราะว่าน้ำน้ำมันแห้งเนาะ
ครับน้ำมันแห้ง
ครับ
คือทุกชั่วโมงนี่มันแห้งแล้วเดะครับมาฉีดน้ำนี่
ครับ
ชั่วโมงหนึ่งแห้งแล้ว
ครับ
เพราะว่ามันฝุ่นหลายรถก็หลายนะครับช่วงกลางคืน
แล้วมืดบ่ครับจุดตรง
มืดครับแล้วก็มีคือรถเคยแล่นสองเลน
อืม ครับ
บัดนี้มาเฮ็ดเป็นเลนเดียว
ครับ
มันมีอ่าปูนโรลิเออร์มาขวางแล้วก็มืดนะครับอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบมาช่วยดูแลนะครับ
ครับแล้วที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุดู๋บ่ครับ
เกือบซุมื้อครับ
อืม
มารดน้ำให้ในช่วงเช้าก่อนนะครับให้พระคุณเจ้าเพิ่นบิณฑบาตถ้าบ่เฮ็ดจั่งซั้นก็คือไปบ่ได้นะครับ
ครับแล้วตอนตอนกลางคืนเป็นจั่งใดครับอันเว้าให้ฟังแหน่
มันฝุ่นหลาย กลางคืนเทิงเสียงดังฝุ่นก็หลาย
ครับ
นอนก็บ่ได้เด็กน้อยก็นอนบ่ได้เป็นภูมิแพ้เป็นผื่นนะครับเป็นผื่นหลาย
เป็นเป็นแบบนี้มาโดนยังครับ
เกือบเดือนแล้วครับ
อืมครับแล้วบัดนี้อยากฝากไปถึงหน่วยงานที่เขารับผิดชอบให้แก้ไขจั่งใดครับ
ฝากไปถึงหน่วยงานคือหนึ่งบ่ให้มีเสียงดังสองบ่ให้มีฝุ่นนะครับ